สวัสดีครับวันนี้ผมผมจะมาเล่นเกมนะผมเป็นเกมทอมนะผม ตอนนี้เดี๋ยวขอดูก่อนมาอัดยังวะโอเคอัดแล้วมา เกมทอมแบบเก็บไอ้ขนม เยลลี่ เก็บขนมอะไรก็ไม่รู้นะผมมา ตอนนี้คือเรา เราพยายามหาตัวที่มัน แทนได้ตอนนี้มัน ตอนนี้คือเรากำลังขึ้นก่อนขึ้นก่อนดีกว่า ไม่ได้เล่นนานแล้วนะคลิปนี้ ตอนนี้ผมคือเราไปเรื่อยๆนะผม ไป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 นะครับ นี่ขึ้นขึ้นขึ้นเออ นี่ครับ นี่ อุ้ยได้กล่อง ได้หีบสมบัติแล้วเรียบร้อยนี่ นี่ครับ นี่เรียบร้อยนะ ดูดิตรงนี้จะได้ สามพันแล้วนะผมตอนนี้ โอ้โหตายเลย ได้เท่าไหร่ โอ้โหอะไรอีกเนี่ย ไม่เอา พอเลย ปิดหมวกเครื่อง รู้แล้วทำไงปิดหมวกเครื่องบิน โอ้โหสามพันสามร้อยแปด โอเค โอ้โหสามหมื่นแล้ว อีกแล้วอะไรเนี่ย อะไรไม่เอา อะไรเนี่ยทุกคนไม่อะไรอีกแล้วเนี่ย มันมีแต่อะไรก็ไม่รู้เนี่ยคนเขาเล่นกันอยู่เนี่ยเขาไม่เอา ไม่เอา อะไรเนี่ย บอกไม่เอาไม่เอาไง บอกไม่เอา อะไรเนี่ย ปิดหัวเครื่องบินดีกว่าทุกคนไม่อยากเห็นอะไรอย่างนี้แล้ว เดี๋ยวก่อนหัวเครื่องบินเออ ปิดไปเลย เบื่อ มันมีแต่โฆษณาแทรกว่ะ อืมโอ้โห สามร้อยเก้าสิบ มันมีแต่แบบให้ดูโฆษณาเราไม่เอาแล้วกันเนาะ เราจะเหรียญไงจะเอาตังค์ อันนี้ก็นานนานนะผม ทวีคูณนะวันนี้ อู้ตายแล้ว ยังไม่ทันทำอะไรเลย ไม่นะ ขึ้นมา ไม่ โอ้โหตายแล้ว เพิ่งได้แค่พันเดียว อะไรแล้ว สามหมื่นอ่ะ ได้แค่สาม สามหมื่นสองอ่ะ ประมาณนั้นอ่ะนะผม มาคราวนี้ เท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่ นี่ เรียบร้อยนะ นี่ไป เอ้าโหตาย นี่ นะ โอ้โห ไม่ทัน ได้แค่สามพันสามสิบแปดเอง เอ้ย สามพันสามสิบเจ็ด ได้กล่องเหรอ บวกห้าสิบห้า เหลือกี่บ้าน ขอดูบ้านก่อนนะทุกคน เดี๋ยวเราไปดูบ้านก่อน วันตอนนี้เราเหลือกี่หลัง กี่หลังวะเนี่ย หลังสุดท้ายเนี่ย โอเค เหลืออีกหลัง หลังสุดท้ายคือเลย ต้องคว้าให้ได้นะ เหลือเท่าไหร่เนี่ย อุ้ยเยอะเลย จะทันไหมเนี่ย ต้องสะสมให้ให้ได้ให้ได้ละแสนล้านก่อนนะทุกคนถึงจะได้นะ ถึงจะทำทีเดียวไปเลยเนาะ ให้ลูกอมล้านเม็ดแต่ทุกคน ถ้าในชีวิตจริงล้านเม็ดนี่โอ้โหจะกิน เท่าไหร่หมดนะผม วันเดียวไม่หมดนะผม ฟึบ นี่นะครับ ตัวละครมันก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะผมเนี่ย ตัวแรกก็คือจะเป็นตัวเดิมนะครับ แต่ถ้าเป็นแบบ ตัวละครมาแทนคือมันจะแทนแบบเขาเรียกนะแตกต่างกันนะนะครับผม นี่นะครับ นี่นะครับ นี่เรียบร้อย นี่ครับ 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 นี่ อุ้ยนี่ยากตรงนี้ยากทุกคน ได้แค่สี่สี่พันหนึ่ง สี่พันเท่าไหร่สี่พันสองร้อยแปดสิบสี่นะผม ตอนนี้ลูกอมมีสี่หมื่นสองร้อยหกสิบสองนะครับผม มาต่อ ต่อครับต่อนะ นี่ตรงนี้คือ ตอนนี้คือเราก็ไปเรื่อยๆนะผม โอ้โหตอนนี้ นี่ มามา นี่ครั้งหนึ่งครับ Look where we are, we are the children, already happen, just for something. โอ้โห ตายว่ะ ไม่ครับ โอ้โห ตายแล้ว ครั้งนี้ได้ห้าพันเจ็ดสิบเก้านะครับ ห้าพันเจ็ดสิบเก้า จะได้แล้วมั้ง นี่มันอะไรได้ อันนี้เดี๋ยวเพชร เพชรเราเก็บไว้ดีกว่า เพชรเราสะสมไว้ให้ครบสักหมื่นหนึ่งก่อน แล้วค่อยจัดทีหลังนะผม แล้วลูกอมนี่ต้องล้านกว่าทุกคนถึงจะได้ ต้องล้านหนึ่งอะทุกคน ล้านเม็ดอะ นี่ครับ นี่เรียบร้อยแล้ว โอ้โห ตายวะ โอ้โห ตาย มา ต่อครับ ตอนนี้สี่หมื่นแล้วนะผม อ่ะ ต้องทำให้ให้ได้ให้ได้ให้เยอะที่สุดอะเท่าที่จะทำได้นะผม ต้องมีสมาธิทุกคน นี่ครับ ไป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 แบงค์เรา สามมา ตอนนี้คือเรา โอ้โห ตอนนี้คือเราข้ามไปเรื่อยๆนะครับ นี่ครับ ไปเรื่อยๆต้องเอาให้ได้หมื่นหนึ่งให้ได้ทุกคน เอาอีกหมื่นหนึ่งอะ นี่ครับ ต้องมีสมาธินะครับ เปิดกล่องมาแล้ว โอ้ตายอีกแล้ว ไม่นะ โอ้โห ตายแล้ว ได้แค่สี่พันเอง มา ได้กล่อง เท่าไหร่วะ โอ้โหสามสิบสี่อะ ตอนนี้เรามีลูกอมห้าห้าหมื่นสอง สองพันแปดสิบหกเม็ดนะแล้วก็มีเพชรเหรอ เพชรหนึ่งสี่ เท่าไหร่เนี่ยสี่ร้อยสามสิบเจ็ดนะผม มาต่อครับต่อ ตอนนี้คือเราเล่นไปเรื่อยๆนะครับ โอ้โหตายอยู่แล้ว มาดิครับ ไม่กลัว โอ้โห นะฮะ โอ้โหตายแล้วได้แค่สองพัน ตอนนี้คือ ไปเรื่อยๆนะครับ ไปไปทุกคน ไปไป ตอนนี้คือเราขึ้นมา ไปไป โอ้โหตาย ไอเนี่ยทองมามันเยอะนี่ ไปอีกครับไปอีก นี่ครับ โอ้โห ได้แค่สองพันสองพันสองร้อยห้าสิบเจ็ดเองนะครับผม ไปไปต่อ ไปไปนะครับ ไปนะครับ นี่ครับ นี่ครับ นี่เรียบร้อย นี่ไปเรื่อยๆนะผม ไปไปไป เรียบร้อย โอ้โห ยากว่ะ ด่านนี้ ตรงนี้มันยาก นี่นะครับ นี่ครับ ไปเรื่อยๆ ตอนนี้ได้หกพันแล้วจะได้หนึ่งหมื่นไหม โอ้โห ตายแล้ว ตายอีกแล้วอะไรเนี่ย อย่างน้อยก็ยังได้กล่อง หกพันแล้วตอนนี้ ไม่ใช่หกหมื่น ดูที่จะวันนี้จะได้แสนหนึ่งไหมนะผม ไปไปนะครับ โอ้โหเป็นรถเลยคันเลย นี่ครับ ไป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 นะครับ ตอนนี้ผมคือเริ่ม โห ตอนนี้คือไปครับตอนนี้ หนึ่งสองฮึบ เอาต่อ นี่นะครับ ตอนนี้คือเราเริ่ม โอ้โหตายอะ ตอนนี้คือเราเริ่ม ไหวแล้ว โอ้โหตายแล้ว บ้า ไม่ บ้า เจ็ดหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดนะผม ส่วนเพชรห้าห้าร้อยสิบสองนะผม ไปไปต่อนะครับ ไปนะครับ ตอนนี้นะผม นี่เป็นไงทุกคน นี่ครับ มาดิครับ นี่ตอนนี้คือเราไปแล้วนะครับ โอ้ย โอ้โหตายแล้ว มาต่อครับ ไปทุกคนครับไปต่อนะครับ นี่ครับ ไปไปนะครับตอนนี้ โอ้โหตาย แป๊บนึงนะทุกคน แป๊บนึงนะทุกคน ครับ โอเคแป๊บนึง นะครับเดี๋ยว แป๊บอีกเดี๋ยวเล่นต่อนะครับ เมื่อกี้ยายเรียกนะครับ เดี๋ยวเล่นเราเล่นอีกสักตาหนึ่งนะครับผม เล่นอีกตาหนึ่งก็ได้ ไปทุกคน นี่ครับไปเรื่อยๆ โอ้ตายนี่นะ นี่ครับ โอ้โหตายว่ะ เดี๋ยวเรามาต่อคลิปเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยว เดี๋ยวเจอ เดี๋ยว อี พี หน้าทุกคน อี พี หน้า โอ้โห มาก็เป็นประมาณนี้นะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ผมก็อย่าลืมนะกดแชร์ไลค์ subscribe ด้วยครับบ๊ายบายอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ ถ้าอยากให้คลิปหน้าทำเหล็กก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้นะครับผมบ๊ายบาย